อันนี้มา ยูทูบเบอร์
โอ้มีของฝากยูทูบเบอร์ด้วยนะครับพระอาจารย์พลนะฮะโอ้ มีส้ม ป้าแตนโอ้ป้าแตนไม่ได้ไปศาลเนาะป้าแตนไม่สบายนะฮะ
เอาคาราบาวเนี่ยมาแจกยูทูบเบอร์เรา
ส้ม
ทำงานช่วยกัน ทำไมต้องเอาส้มรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ
มันไม่มีเหลี่ยม
ล้อส้มไม่มีเหลี่ยมส้มไม่มีเหลี่ยม
ฮะ แจกให้ทุกคนเลยค่ะ
ส้มไม่มีเหลี่ยม
ส้มนี่มันหมายถึงความกลมกลืนกลมเกลียว
สาธุ
นะครับหมายถึงเงินทองโชคลาภ นะ มันไม่มีเหลี่ยมมันไปได้สบาย
ครับ
ไปแจกทุกคน
แจกทุกคน
กินกัน
พี่เป้เจ็บเลยค่ะมุกหลง
อะไรนะ
เอาใครจะเอาก็เอาเลย
เล็งเห็นถึงความสมานกลมเกลียวนะครับ
คงไม่เปรี้ยวน้ำตาแตกนะ
เอาเลย
หยิบถุงมาผิดแล้วแย่นะ
ตามเอาลูกจมลง
ครับโอ้ยลูกใหญ่เลย
มาเป็นคณะเลย
มาแมน
ใช่ทั้งหมด
โอ้
เหลือรถหกล้อยังมาไม่ถึง
หนุ่มทัศนชัยก็มา
แล้วมีเจ้านิกมายืนต้อนรับด้วยนะครับ น่ารักมาก
แล้วสรุปเรามากี่คัน
7-8 คันเลย อันนี้มาอะไรครับเนี่ยมาเรื่อง
เรียบร้อย
ฮะ
ก็เลยไม่ต้อง
อ๋อเตรียมงานพรุ่งนี้เตรียมงานวันที่10
เพราะว่ามันไม่มี
เตรียมงานพรุ่งนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
อะไรนะ
มาเตรียมงานพรุ่งนี้ใช่ไหมครับอ๋อ
เตรียมงานพรุ่งนี้ก็คือเราจัดงานได้เลย
แล้วอาจารย์นอนนี่หรือว่ากลับครับ
ดูเหตุการณ์
อ๋อครับผม
เพราะว่า ไม่แน่เดี๋ยวพาลุงไปนิมนต์พระ
อ๋อครับ
กะว่าจะไปนิมนต์เจ้าคณะจังหวัดมาเป็นประธานให้
อ๋อนิมนต์ เจ้าคณะจังหวัดเลย
เราเข้าหาพระดีกว่า ฮะ ถ้าเข้าหาพระแล้วร้อนแสดงว่าเป็นผีแล้ว เนาะ
มุกก็อาจารย์มาคนมาเต็มรถหนึ่งเด้อมือดีพี่น้องเลย
พอกันไหมเนี่ย
มุกนี่มุกหลายอีหลี
พอครับอาจารย์
ได้แล้วครับไม่นั่นหรอก
โลกใหญ่เลย
ใช่ค่ะ ส้มไม่มีเหลี่ยมค่ะ
เอาแล้วทำไมเราไม่เห็นรถหกล้อเลย
กำลังตามมาครับอาจารย์
นายบอกทีแรกจะออกมาตั้งแต่ตี 5เกิดดราม่ากลางทางรถหกล้อยางแตก
โอ้ดราม่าอีกแล้ว
เอาดราม่าหกล้อมา
หกล้อยางแตก
เป็นค่ะ
อาจารย์ก็ตีรถมาจากสมุทรสาครตั้งแต่เมื่อคืน
โอ้สมุทรสาคร
ลุงไม่ได้นอนอาจารย์ก็ไม่ต้องนอนมัน
<laughs>
เอางานใหญ่เอางานบุญเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> เนาะ จะมาดูว่าใครอยู่กับลุงบ้าง
อืม
ฮะ
ก็จะได้เรียนมุกกับเขา
เอาก็มาดู <laughs> มาถึง
อยู่เหมือนเดิมแล้วครับ อยู่ทุกคนนะครับ
ครบทีมค่ะครบทีมอยู่
เรามาอยู่กันเป็นหมู่บ้านแล้วถ้าไม่เห็นทีมพวกเราเนี่ยอาจารย์ ก็ไม่แนะนำให้ลุงสร้างอะไรนะ
ครับ
เพราะเห็นว่า ทุกคนนี่ต้องฝากชีวิตไว้กับลุง แล้วลุงอาจจะเลี้ยงเราได้ไม่ตลอด
ครับ
ถ้าเราไม่รักลุง ถ้าเราทำร้ายลุงก็เหมือนเราทำร้ายตัวเอง
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เราทำร้ายอีกหลายหลายร้อยชีวิตเลย ที่จะเข้ามาอีก
ครับ
เยอะแยะมากมาย
มาแล้ว
นิกมานิก
จบหรือยัง
เป็นเงี้ยวๆเนาะ
ป้าแตนจบหรือยัง
ค่ะ
เรียนจบหรือยัง
อันยังค่ะมีให้เรียนเรื่อยๆเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
ก่อนจะสร้างบารมีใหญ่มันต้องเป็นแบบนี้ วันนี้อาจารย์มีเรื่องที่จะมาคุยกับลุงอยู่
ค่ะ
ครับ
เรื่องเงินบริจาค
ครับ
อาจารย์ ทดสอบบารมีลุงแล้ว มันจะไปไม่รอด เพราะว่าการสร้างของใหญ่ไม่ใช่ของเล่น ไม่ใช่ของเล่น กว่าอาจารย์จะสร้างพระธาตุได้ กว่าอาจารย์จะสร้างร่างสังขารแต่ละองค์ได้เนี่ย อาจารย์ผ่านมาหมดแล้วเรื่องพวกนี้ โง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ไม่ได้ ลุงไม่ใช่คนโง่ คนโง่ย่อมเป็นเหยื่อของคนฉลาด คนฉลาดย่อมเป็นเหยื่อของคนแกล้งโง่ รู้ไหมคะ ลุงไม่เคยแกล้งโง่ ลุงโง่จริง
<laughs> อ๋อครับ
ใช่ไหม
โง่จริง
เพื่อจะบ่อยสึ่งนะคะเพื่อเสียมตาหัวค่ะ
อ้าว โง่ไม่เป็นมันเป็นใหญ่ไม่ได้ การที่เราจะเป็นคนใหญ่ได้ เราต้องแกล้งโง่ให้เป็น เราต้องเข้าได้ทุกรูปแบบ มันก็เลยต้องทดสอบบารมีลุงก่อน อาจารย์รู้เหตุการณ์ทุกอย่างว่าอะไรมันจะเป็นยังไงแล้ว อาจารย์นัดลุงวันที่6จะมานี่
ครับ
ลุงบอกผมจะได้ลงกรุงเทพ เพราะว่าวันที่7ผมนัดกับพี่ฟ้าไว้ ใช่ไหม แล้วตกคืนมาลุงก็ไปกรุงเทพ ที่แรกอาจารย์จะเอาของมาตั้งแต่วันที่6แล้ว มาเคลียร์พื้นที่ก่อน พอวันที่6ลุงไม่อยู่เพราะวันที่8อาจารย์ลงกรุงเทพ อาจารย์ก็เลยว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นก็ วันที่6ลุงลงกรุงเทพวันที่7ลุงนัดที่น้ำฟ้า งั้นก็เอาเป็นวันที่9ก็แล้วกันพระอาจารย์ถึงจะมา จัดงานวันเดียวเคลียร์งานวันเดียวพอ <coughs> พอรู้แล้วว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างมันเหมือนเตือนเราอยู่ ตั้งแต่วันที่
งงมากค่ะ
เราถามปู่แล้ว เฮ้ย
พี่หนุ่มมา
เอายามาด้วยไหมเนี่ย
ของผู้หญิงจะค่ะระวังรถจะค่ะ
เพราะตอนนี้ลุงแบกอยู่สองด้าน บารมีมันใหญ่ทั้งนั้นศาลาก็ไม่ใช่หลังเล็ก การที่ลุงไปรับผิดชอบตรงนั้นปุ๊บเนี่ย ลุงต้องเอาบารมีตัวเองไปรองรับศาลา ลุงมาสร้างตรงนี้ ลุงก็ต้องเอาบารมีของตัวเองมารองรับศาลา เพราะฉะนั้นสองอย่างใหญ่ทั้งนั้นเลย ถ้าต้านไม่ไหวลุงเดี้ยง ป้าก็เดี้ยง เนี่ยอาจารย์ก็ดูว่าจะไหวไหม คือถ้าไม่ไหวเราต้องตัดไปทางหนึ่ง ตัดไปทางหนึ่งนั่นก็คือเงินที่ได้จากการบริจาคมาเกี่ยวกับศาลาเนี่ยทำเป็นผ้าป่าถวายเจ้าวาด
อือฮึ
คือเราไม่ใช่ว่าเราทำผิดวัตถุประสงค์ แต่ว่าบารมีลุงจะต้านไม่ไหว เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเพื่อทุกอย่างมันจะได้ดีขึ้น อาจารย์ก็จึงอยากให้พวกเราได้ปรึกษากันว่า เราเอาเงินก้อนนี้เบิกมาทีเดียว แล้วถวายเจ้าวาดไปเลย ให้ผู้ใหญ่บ้านให้กรรมการเขาดูแลนะเพราะเจตนาเรามันก็จะสร้างศาลาอยู่แล้วนะมันจะเบาลงใช่ไหมคือตอนนี้ลุงจะทำยังไงลุงก็ไม่มีข้อดีอ่ะคุณจะไปนั่งหลับอยู่ในธนาคารก็เชิญเถอะใช่ไหม
ครับ
พอจัดเบิ่งอยู่ค่ะ
ไม่อาจารย์ไม่ดูอะไรเลยอาจารย์ไม่รู้จักโลกโซเชียลเป็นยังไง คือ
แต่รู้จักช่องไซนะ
มันเป็นการสร้างบารมี เราต้องเข้าใจว่าการที่เราจะได้อะไรมาฟรีๆไม่มีเส้นทางใดที่โปรยด้วยกลีบกุหลาบ
ของฟรีมีลูกแล้วครับอาจารย์
ไม่มี เพราะฉะนั้นการที่จะมามีเป็นคนที่มีบารมีหรือสร้างบารมีใหญ่ ถ้าบุญสร้างไม่มีเอาชีวิตเข้าแลกแม้แต่พระเนี่ยไปสืบดูได้เลย พระที่สร้างของใหญ่เนี่ยเดี้ยงทั้งนั้น เดี้ยงในส่วนมาก